ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน
แม่ อย่าเพิ่งฉีดเลย เดี๋ยวจะไปหายี่ห้อดีๆให้เนาะ
กลัวว่ามันจะเมื่อยกะฉีดปุ๊บมันจะเมื่อยกะจะปวดนะกะ
ขอย้ำนะครับประชาชนทุกท่านเมื่อมีวัคซีนมาก็ต้องไปกลัวครับ สวนดอกฉีดไปประมาณ 3,000 กว่าคนสำหรับบุคลากร บ่มีไผเลยที่มีอาการข้างเคียงรุนแรงนักที่สุดก็มีผื่นแดงเล็กน้อย ท่านบ่ดีไปกลัวผื่นคันผื่นแดงหรืออาการปวดนักไปกว่าอาการโดนใส่ต้อช่วยหายใจนะครับ คนที่เสียชีวิตในการระบาดระลอกที่ 3 นี้ส่วนใหญ่ติดเชื้อจากคนในครอบครัวและคนรู้จักของท่านมั่นใจได้ว่า วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่มีและฉีดถึงตัวท่านได้ไวที่สุด
ที่ผ่านมาตลอดช่วง1เดือนเนี่ยเรามีผู้ป่วย ปอดอักเสบจากเชื้อโควิดเนี่ย100 กว่าคนนะครับ อันนี้ทั้งของ ICU สวนดอก แล้วก็โรงพยาบาลประสาทรวมกันนะครับ โควิดเนี่ยจะไม่จบง่าย ถ้าไม่ฉีดวัคซีนกันให้ครบทุกคนและเยอะๆนะครับ มันจะโผล่คลัสเตอร์นั้นคลัสเตอร์นี้เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆแล้วมันจะลากยาว เมื่อลากยาวเศรษฐกิจก็พังยาว เด็กก็เรียนอยู่บ้านยาวไม่ได้เข้าโรงเรียนนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านลงทะเบียนฉีดวัคซีน เพื่อให้ประเทศไทยเฮาเจียงใหม่เฮา สามารถปีกมาเหมือนเดิมมีชีวิตชีวาเข้าหาสู่กันได้ไวที่สุดครับ
ฉีดเข้าไปแล้วรู้สึกเกิดความภูมิใจ การที่ผมจะเดินออกไปเนี่ยความรู้สึกความมั่นใจเกิดขึ้นทันที ว่าผมเองกลายเป็นคนที่มีความปลอดภัยกว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ผมมั่นใจในตัวเองแล้วว่าจะได้เหีย ผมต้องมีภูมิป้องกัน ภูมิต้านทานวัคซีนโควิดได้อย่างแน่นอน
ครับอย่างไรแล้วช่วยกันฉีดวัคซีนนะครับลงทะเบียนฉีดวัคซีนจองกันไว้นะครับช่วยเหลือชาตินะครับเพื่อจะได้ปลอดภัยในเรื่องของโควิดครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกไปฉีดเถอะ เพราะว่ารัฐบาลก็รับรอง
วันนี้ข้าเจ้าฉีดเข็มที่2แล้วมั่นใจเจ้า
สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ครับปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับ เริ่มต้นกันที่สถานการณ์โรค covid-19 ประจำวันก่อนนะครับ วันนี้จังหวัดเชียงใหม่ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นข่าวดีให้กับพวกเรานะครับ ตัวเลขเป็นศูนย์ครับ แต่ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเรายังอยู่ที่ 4,048 รายเท่าเดิมครับ ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 3,922 รายครับ คิดเป็นร้อยละ 96 ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดครับ ยังมีพี่น้องที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลเพียง 135 รายนะครับ แยกเป็นโรงพยาบาลสนาม 55 ราย โรงพยาบาลรัฐ 66 ราย และโรงพยาบาลเอกชน 14 รายครับ ทั้งหมดนะครับที่เรารักษาตัวอยู่นี้นะครับ แยกเป็นผู้ป่วยสีเขียว 87 รายครับ สีเหลืองลดลงเหลือ 27 รายครับ สีส้ม 16 รายครับ และมีสีแดง 5 รายครับ สำหรับวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม 1 รายนะครับ ทำให้ยอดของผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 24 รายนะครับ ในวันพรุ่งนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์จะมาแจ้งรายละเอียดนะครับ เนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตรายที่ 24 นี้เป็นผู้ป่วยที่มาจากเรือนจำครับ สำหรับการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนะครับ และผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีการตรวจทั้งหมดนะครับ 1,061 รายครับ ไม่พบผู้มีผลบวกเลยนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ที่วันนี้เราไม่พบนะครับ และในภาพรวมเนี่ยเราพบผู้มีผลบวกร้อยละ 3.99 ครับ จากผู้ได้รับการตรวจทั้งหมดประมาณ 130,000 กว่ารายนะครับ สำหรับปัจจัยเสี่ยงหลักนะครับยังเป็นการสัมผัสในครอบครัวอยู่นะครับรองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของการสัมผัสที่ทำงานนะครับ ซึ่งก็แนวโน้มลดลงแล้วนะครับสำหรับการสัมผัสในชุมชนและการนำเข้าจากต่างจังหวัดนะครับ เริ่มพบอีกครั้งนะครับในระยะหลังๆครับ ในการตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงนะครับ เมื่อวานนี้ทีมตรวจเชิงรุกของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ลงพื้นที่นะครับไปตรวจแรงงานต่างด้าวนะครับ ที่บริษัทฤทธาประเสริฐแลนด์นะครับจำนวน 204 รายนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่พบเชื้อนะครับ ส่วนคลัสเตอร์ต่างๆนะครับ วันนี้มีคลัสเตอร์ที่ปลอดภัยแล้วจำนวน 8 คลัสเตอร์ครับ วันนี้ไม่มีคลัสเตอร์ใหม่และไม่มีคลัสเตอร์ที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมนะครับ แต่คลัสเตอร์ที่เรายังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องมี 10 คลัสเตอร์นะครับ แล้วก็มีคลัสเตอร์ที่ต้องระวังใกล้ชิดอีก 3 คลัสเตอร์ครับผม ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของเชียงใหม่นะครับจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ในหลายจังหวัดทางภาคกลางและกรุงเทพมหานครนะครับ ยังพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับ และมีคลัสเตอร์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายครับ ดังนั้นมีความจำเป็นนะครับที่เราต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้การติดเชื้อโดยลักษณะมีการนำเข้าจากต่างจังหวัดครับ โดยเฉพาะ ถ้าในละแวกบ้านของท่านนะครับ มีบุคคลต่างด้าว มีแรงงานต่างด้าวนะครับ หรือผู้ที่เดินทางมาจาก 4 จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ หรือจังหวัดสีแดงเข้ม ได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการนะครับ ก็ขอให้แจ้งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรืออสม.ใกล้บ้าน เพื่อตรวจสอบและควบคุมได้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนพนักงานขับรถส่งสินค้านะครับ ที่ไปในจังหวัด ดังกล่าวนะครับแล้วก็ไปในพื้นที่ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงก็ขอให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อ covid-19 ทุกครั้งนะครับที่กลับมาอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งครับส่วนพนักงานที่ป่วยและได้รับการรักษาหายแล้วนะครับไม่ต้องตรวจนะครับสามารถใช้ใบรับรองแพทย์ที่ได้รับจากโรงพยาบาลก่อนออกมานะครับเอาไปประกอบการทำงานหรือแสดงต่อพนักงานเจ้าที่ได้เลยครับ สำหรับสถานที่ตรวจคัดกรองนั้นนะครับขณะนี้จุดตรวจที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติแห่งนี้นะครับได้ปิดตัวลงแล้วนะครับขอให้ท่านไปรับบริการได้ที่ศูนย์บรรโลกเขต10ถนนศรีดอนชัยนะครับตรงข้ามกับร้านสุวงบุ๊กเซ็นเตอร์นะครับในวันและเวลาราชการครับยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะครับและวันหยุดนักขัตฤกษ์อีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถไปที่โรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนได้ทุกแห่งนะครับผม เรื่องต่อมานะครับก็วันนี้จะขอเรียนเชิญพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ยังลังเลใจและยังไม่ตัดสินใจในการที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโรค covid-19 นะครับตอนนี้จริงเรานับถอยหลังอีก9วันนะครับเราจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนครั้งใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่จะเริ่มในวันที่7มิถุนายน 2014 นะครับคือจะเริ่มฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุนะครับกับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคครับ ต้องเรียนว่าวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับคือการที่รับการฉีดโดยเร็วนะครับและท่านจะปลอดภัยนะครับก็ขอให้มีการจองการฉีดเข้ามาเยอะๆนะครับถ้าพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับได้รับการฉีดมากกว่า 70% นะครับจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับทำให้พวกเราเนี่ยปลอดภัยนะครับแล้วก็ในภาพรวมเนี่ยพวกเราสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตในเป็นปกติได้นะครับตอนนี้ต้องเรียนว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มียอดจองคิวฉีดวัคซีนแล้วนะครับประมาณ 188,000 กว่ารายนะครับผม ทางนี้พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับในวันที่ 31 เนี่ย ท่านจะสามารถจองได้ด้วยตัวเองนะครับ คราวนี้ทุกกลุ่มอายุนะครับทุกเชื้อชาตินะครับและพี่น้องที่มาทำงานหรือมาอาศัยที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยสามารถจองได้2ช่องทางนะครับช่องทางแรกคือการจองผ่านแอปพลิเคชันนะครับหรือว่า LINE หมอพร้อมนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าอีกไม่นานนะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีแอปพลิเคชันของจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับเดี๋ยวจะนำเรียนให้ท่านทราบในโอกาสต่อไปนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือการ ลงชื่อนะครับกับทางโรงพยาบาลรพสต.แล้วก็พี่น้องอสม.ใกล้บ้านนะครับซึ่งขณะนี้กำลังเดินรณรงค์นะครับเคาะประตูบ้าน ทุกท่านนะครับให้มาร่วมกันในการฉีดวัคซีนครับผม ในเรื่องสุดท้ายนะครับก็ต้องเรียนน้อมเตือน ถึงเรื่องที่การชอบรวมกลุ่มกันนะครับและมีการฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ห้ามเรื่องการพนันห้ามการรวมกลุ่มห้ามมั่วสุมกันนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับท่านนายอำเภอแม่อายนะครับได้สั่งการให้ทางปลัดอำเภอนะครับกับเจ้าที่ตำรวจสภ.แม่อายและสมาชิกอสนะครับไปจับกลุ่มการเล่นพนันนะครับเล่นไพ่นะครับเล่นในศาลาวัดสุวรรณคีรีนะครับอันนี้มีงานศพนะครับงานขาวดำนะครับเล่นกันทั้งคืนนะครับ อยู่ที่บ้านปางในนะครับหมู่ที่1ตำบลมะลิกาอำเภอแม่อายครับก็ได้ผู้ต้องหาทั้งสิ้น8รายนะครับพร้อมเงินสดและอุปกรณ์การเล่นนะครับทางเจ้าที่จึงได้แจ้งข้อหา2ข้อหาครับ1ลักลอบเล่นการพนันโดยรับอนุญาตนะครับ2ครับรวมชุมนุมทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการติด การแพร่เชื้อโรคนะครับอันเป็นความผิดตามพรก บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 ครับดังนั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องทุกท่านนะครับช่วยกัน สอดส่องตรวจตานะครับและป้องกันการกระทำที่ฝ่าฝืนลักษณะนี้นะครับเนื่องจากว่าการรวมกลุ่มเหล่านี้นะครับมีความเสี่ยงมากที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโรค covid-19 กลับมาอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้นะครับก็กราบเรียนเชิญพวกเรานะครับพี่น้องทุกชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับให้ช่วยกันจองการฉีดวัคซีนนะครับวัคซีนเนี่ยต้องเรียนว่ามีเพียงพอให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยแน่นอนครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับให้ทุกพวกเรานะครับ ช่วยกันลงทะเบียนนะครับที่ทางรพสต.นะครับและกับพี่น้องอสม.ที่มาเคาะประตูบ้านนะครับตอนนี้ยอดจองลงทะเบียนนะครับมีประมาณเกิน 50% แล้วนะครับก็ก่อนจะเหลือเวลาอีก9วันนะครับก็ได้เชื่อว่ายอดจะสูงถึง 70% ตามที่ กำหนดเป้าหมายด้วยอย่างดีนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารจาก ศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดของโรค covid-19 ในวันนี้ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องรวมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์จึงจะบังเกิด และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องรวมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ประเทศไทย ยังไง ต้องชนะ